ฮัลโหล หมดแล้ว <laughs> โอ๊ยตกตก ฮัลโหล สุดหล่อทำอะไรลูกฮะ ทำอะไรครับ ทำอะไร ไม่กินเหรอวันเนี้ยไม่หิวเหรอ เหมือนหมีคงจะเหมือนหมีเนาะหน้าหนาว หน้าหนาวก็นอนอย่างเดียว หิวยัง กินอะไรยังวันนี้กินกี่รอบแล้ว กินกี่รอบแล้วออกไปกี่รอบแล้วข้างนอกอะ ฮะออกไปกี่รอบไม่ต้องมาใกล้ไม่ต้องมาใกล้ ไม่ต้องมาใกล้ขนาดนั้น จะเอาอะไรทำไมไม่เปิดไฟ ชอบอยู่มืดๆนี่บ่โอ้ย ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น นอนเมียบนอนเต่งอยู่นี่แหละ เอาที่เธอสบายใจ ไม่รู้จะให้ทำอะไรเนาะวันๆแมวไม่มีหน้าที่อะไรแล้วนอกจากทำตัวให้น่ารักใช่ไหม คุณออสตินคุณออสตินว่าไง ฮะ เอ้า มาหันหลังให้กันจ้อย คุยด้วยเลยเนี่ย ยิงสมบ่ยิงบ่มันจะตกมันจะตก ตกด้วยน่ะตกด้วยน่ะ โอ้โอ้ตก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  โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ <laughs> สีหน้าสีหลังปันคุ้ยตัวเลย งอนแล้วเว้ยงอนแล้ว งอนแล้ว หัวซุกตู้ซุกเก้าอี้แล้ว งอนเว้ยงอนเว้ยไม่คุยด้วยเว้ย งอนแล้วเว้ยไปแล้วเด้อสันไปแล้วเด้อ ไปเด้อ